มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย ช่วงที่แล้วคุณพงษ์ได้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและความต้องการที่จะให้น้องแพรรี่เบาเสียงเพลงไม่ให้ดังรบกวนทั้งตัวเขาและภรรยาที่กำลังตั้งท้องทีนี้ลองมาดูน้องแพรรี่กันบ้าง
คือสิ่งที่ทางคุณพงษ์เขาแค่ขอนะหลีลงเปิดได้เขาไม่ว่า
ค่ะ ใครๆเขาก็เปิดดังแบบนี้กันทั้งนั้นแหละค่ะพี่หนูทำงานเป็นแบบออกแบบกราฟิกหนูต้องใช้จินตนาการนะคะคือแบบถ้าหนูไม่เปิดสมองมันก็ไม่แล่นนะคะพี่
แต่พี่อะกำลังมองว่าการที่หนูอะสมองแล่นอะมันไปรบกวนคนอื่นไงแล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะที่หนูจะแค่เบาลงหน่อย
แค่หลีหน่อย
จริงครับน้องแอร์แค่ลดเสียงเพลงให้เบาลงเรื่องนี้ก็น่าจะจบแต่ดูจากสีหน้าน้องแพรรี่แล้วคงไม่ง่ายอย่างที่น้องแอร์ขอละครับ
เมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีหนูบอกว่าหนูไม่ได้ดังผิดปกติ
ใช่ค่ะหนูมั่นใจว่าหนูไม่ดังผิดปกติ
งั้นไปดูคลิปไหมครับเขาอัดคลิปคุณไว้
ได้ค่ะ
นี่ผมปิดประตูบ้าน ปิดหน้าต่าง ปิดทุกอย่าง นะครับยังมีเสียงเพลงเล็ดลอดเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ฟังครับถ้าเปิดประตูนะครับดังยิ่งกว่านี้ครับเนี่ยครับฟังดูนะครับ เนี่ยลองฟังดูนะครับ
เป็นไงแพรรี่ดังไหม
อันนี้เรียกว่าดังไหมครับ
หนูว่าปกติค่ะ
หนูบอกว่าปกติใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะพวกพี่สามคนพี่ว่าปกติไหม
ไม่ปกติ
พี่หอยว่าปกติไหม
หมายถึงพี่หรือ
ไม่ใช่สิเสียงเพลงดังขนาดนี้
เสียงเพลงเขาดังนะพี่ว่าดังนะเอาตรงๆเอาดังหนูไม่คิดจะอยู่เงียบๆบ้างสักช่วงเหรอดึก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 หนูเปิดไหมเอาตรง
ดังไป
ไม่เปิดค่ะหนู
ไม่เปิดนะ
ใช่หนูจะเปิดแค่ตอนเช้าค่ะหนูไม่ได้เปิดตอนกลางคืนเลย
ตอนเช้าอย่างเดียว
ถึงบ่ายสามไง
ตอนเช้าถึงบ่ายสาม
เสาร์อาทิตย์มีหยุดไหม
เปิดค่ะ
นักขัตฤกษ์
ต้องเปิดค่ะ
ลอยกระทง
เปิดค่ะ
เชงเม้ง
เปิดค่ะ
โอ้ ไม่ต้องปิดกันแล้วเปลืองไฟเลยทีเดียว
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นน้องแพรรี่ เล่นเปิดเพลงเสียงดังทุกวันเป็นใครก็คงทนไม่ไหวยังไงซุปตาของเราคงต้องพยายามไกล่เกลี่ยให้น้องแพรรี่เบาเสียงเพลงให้ได้
เคยไปตรวจสุขภาพหูไหม
อืมไม่เคยนะคะแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ ค่ะ
นี่ไงหูคุณมีปัญหา
ไม่ใช่แล้วพี่มิกอันนั้นหนูก็ไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
จริงครับน้องแอร์ขืนใครได้ยินเสียงพี่มิกก็คงต้องไปเช็คประสาทหูแน่นอนและดูเหมือนเรื่องนี้น้องแพรรี่จะไม่ยอมง่ายๆน่าจะต้องมีเรื่องติดค้างอะไรในใจกันมาก่อนเป็นแน่ไม่เช่นนั้นปัญหาเล็กๆแบบนี้ก็น่าจะไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว
ที่เราโกรธก็คือที่เขาไปโพสต์ถูกไหม
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นค่ะพี่แอร์
นั่นคือประเด็น
อยากรู้ในจุดนั้น
เขาไปโพสต์ก็คือหลังจากที่เขามาคุยกับเราแล้วขู่เรื่องตำรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เขาก็โพสต์ลงเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า
โพสต์ในไลน์หมู่บ้านเลยค่ะหนูเสียหน้าหนูอายมากคือแบบ
เขาโพสต์ว่าอะไรเขาโพสต์ว่าอะไร
แถวบ้านจะมองหนูว่าไงคือน้องคนนี้แบบเปิดเสียงดังต้องทำยังไงคือแบบทำให้ผมเดือดร้อนหนูว่ามันเสียหน้าแล้วพ่อหนูเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นขี้ปากชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงแบบไปทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเลยขายหน้าโอเค
ที่เมื่อกี้คุยกันนะบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเขาอาจจะใช้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับว่าความดังเกินแค่ไหนกี่เดซิเบลถ้าสมมุติเข้าไปวัดจริงๆอย่างเงี้ยเป็นเดซิเบลหนูอาจจะ
อืม ค่ะ
ผิดนะ
ผิด
ผิดนะ
หนูรู้ใช่ไหม
โดนปรับอะไรเงี้ย
อันนี้ก็พอทราบแต่หนูก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดังขนาดนั้นนี่ค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆหนูก็ไม่อยากจะมีปัญหานะคะ
ณวันนี้หนูรู้แล้วว่ามันไปกระทบต่อชีวิตเขาชีวิตภรรยาเขาและลูกเขา
ค่ะ
พร้อมไหมที่จะลดเสียงลงอ่ะ
ก็ ขอคิดดูอีกทีนึงอะค่ะ
ยังต้องคิดอีกหรือน้องแพรรี่ แต่จากการที่ซุปตาของเราช่วยกันไกล่เกลี่ย ก็ดูเหมือนน้องแพรรี่จะไม่ก้าวร้าวเหมือนตอนแรก คงต้องเชิญคุณพงษ์มาคุยต่อหน้า เพื่อหาทางออกที่ลงตัวให้กับทั้งสองฝ่ายครับ
คุณพงษ์สิ่งที่คุณพงษ์ต้องการน่ะหลีได้สักประมาณเท่าไหร่ดี
ต่ำกว่านั้นเยอะๆอะครับ
50% ได้ไหมจากสมมติหนูเคยเปิดอยู่วอลลุ่มเบอร์10หนูเปิดได้5อย่างเงี้ยได้ไหมเหลือ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งมันเยอะมากเลยนะพี่
8
เราสามคนซื้อหูฟังดีๆที่ไม่มีวันเจ็บหูให้เอาไหม
แต่มันไม่ได้ feel
โอ้ยเราก็อย่าไปชมสิ
อย่างนี้นะผมไม่อยากซื้อหูฟังตอนนี้ผมอยากจะซื้อ feel ให้น้อง
<laughs> อยากได้ feel
อยากได้
เอางี้ครับน้องพี่ก็ขอให้น้องลดลงหน่อยนึงแต่น้องก็ไม่ลดลงพี่ก็ไม่เข้าใจว่าน้องต้องการอะไร
ถ้าพี่มาพูดกับหนูดีๆไม่ได้มาขึ้นเสียงใส่หนูอย่างนั้นน่ะหนูก็อาจจะยอมไหมคะ
แต่วันนั้นน้องเขาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยครับผมประมาณแบบ
ใช่ พี่หรือหนูคะที่คุยไม่รู้เรื่อง แต่พี่เป็นคนเริ่มมาโวยวายหนูก่อนนะ
เอาน้องถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นก่อน
เดี๋ยวใจเย็น
ร้อนเจอร้อนก็มีแต่ระเบิดละครับแหมนึกว่างานนี้จะจบลงง่ายๆแล้วซุปตาของเราคงต้องหาทางไกล่เกลี่ยให้ทั้งคู่เย็นลงสักก่อนครับ
น้องอยากได้อะไรน้องบอกมาเลยดีกว่าพี่ยินดีทำให้เพราะตอนนี้พี่เป็นห่วงลูกกับภรรยาพี่มาก
นี่คือคนไทยแหละอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้คุยกันให้เข้าใจแล้วก็ปรับความเข้าใจอยู่กันได้คือสบายใจอ่ะทั้งข้างนอกข้างในอ่ะไม่ใช่แบบอ่ะข้างหน้าขอโทษแต่ข้างในยังมีอะไรอยู่ขอให้มันหายไป
ก็อย่างที่หนูบอกอะค่ะพี่คือหนูไม่ได้อยากจะแกล้งที่พี่ไปลงโซเชียลไปลงสื่อเนี่ย พี่แก้ไขให้หนูนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าหนูเหมือนโดนประจานอะพี่หนูไม่โอเคอะค่ะ
ถ้าน้องเขายินดีที่จะลดเสียงเพลงลงผมก็ยินดีครับ
จะแก้ว่าไง
ผมก็จะบอกว่าผมมาไกล่เกลี่ยมาคุยกับน้องแพรรี่เขาแล้วบอกว่าไม่มีปัญหากันแล้วนะน้องเขายินดีจะลดเสียงเพลงให้คือปรับความเข้าใจกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรกันละ
ถามให้
หนูโอเคไหมล่ะ
จ้ะ
ถ้าเขาทำอย่างนั้นได้หนูก็โอเคหนูยอมที่จะเบาเสียงให้ได้
พี่ต้องขอโทษน้องนะครับที่อาจจะ พูดจารุนแรงไปเพราะว่าพี่โมโหพี่ไม่บวกกับพี่ไม่ได้นอนเลยวันนั้น
ค่ะ
พี่ก็เลยโมโหไปนิดนึงแล้วก็
ครับ
พี่เป็นห่วงลูกพี่ในท้องของภรรยา
ก็ขอโทษพี่พงษ์ด้วยนะคะที่ หนูทำความสุขของหนูอะค่ะหนูอาจจะเปิดเพลงดังไปแต่หนูไม่คิดว่าแบบหนูจะทำให้ครอบครัวพี่เดือดร้อนอันนี้หนูก็ต้องขอโทษด้วยคราวหน้าคราวหลังถ้ามันดังไป เดินมาบอกหนูหนูเบาให้ได้ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ปิด
ขอนิด นึงค่ะขอนิดนึง
ได้นะ
โล่งออกไปเลยครับเมื่อทั้งสองฝ่ายได้ปรับความเข้าใจกันในที่สุดปัญหาเปิดเพลงเสียงดังก็จบอย่างสมานฉันท์ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับในสังคมเมืองโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเพื่อนบ้านปัญหานี้หนีไม่พ้นเหมือนกันครับปัญหาเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังมันมีบางคนที่ทนไม่ไหวอันนี้ผมเข้าใจอารมณ์นะบางคนไปกางเต็นท์ในเขาหรือในภูทับเบิกหรือตามข้างบ้านเปิดดังมากๆดึกดื่นๆอย่างเงี้ยนอนไม่ได้ทีนี้ครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 370 นะครับผู้ใดส่งเสียงให้เกิดเสียงดังหรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันสมควรระวางโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเจอเพื่อนบ้านเสียงดังเตือนก็แล้วบอกก็แล้วแจ้งนิติหมู่บ้านก็แล้วไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วครับ ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเขาแจ้งความแล้วเรายังไม่หยุดอีกก็ต้องถูกจับถูกปรับและทางบ้านหลังข้างๆน่ะเขามีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเปิดเพลงเสียงดังได้นะครับเพราะว่าผลสภาวะของเสียงมลภาวะของเสียงเนี่ยทำให้สุขภาพเขาไม่ดีผมเคยเจอบ่อยครับ ระวังกันไว้ด้วยนะครับ
Okay.
พี่นาเนี่ยเป็นคนที่ให้อาหารหมาแล้วจู่ๆมันก็มากัดผมก็อยากให้คุณนาครับรับผิดชอบ
คุณเรียกคุณนาเท่าไหร่
30,000 ครับ
โอ้เดือดร้อนเหรอเราอะ มันไปกัดเขาเนี่ยสมมุติเขาพาไปขึ้นศาลยืนบัลลังก์แล้วศาลบอกคุณต้องชดใช้ค้อนทุบปั๊บเลิกศาล
ดูเป่าคุณกินเยอะไปเปล่า
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย